สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกหนึ่งรายการนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขามาค่ะพี่ขา EP นี้นะคะ พี่ขามีพระดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ขารบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่กดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะจ๊ะ มาจากพี่ดูที่องค์แรกจ้ะองค์แรกจากพี่จ๋านะคะ เป็นตลับค่ะพี่เป็นตลับยาหม่องหลวงพ่อทาบนะคะ พี่ด้านบนจะเป็นหลวงพ่อทาบด้านล่างจะเป็นสีผึ้งจ้ะนะคะ มีไม้หนึ่งอันจ้ะเนี่ยค่ะ หนูได้มาพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะ พี่เขียนว่ายาหม่องตาถ้วยทองค่ะนะคะ รายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะนะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นหลวงพ่อทาบนะคะ พี่พร้อมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ พี่600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นปิดตาจ้ะนะคะ เป็นปิดตาลงรักลงทองด้านหน้านะคะ พี่น่าจะเป็นไม้นะคะ ที่แต่ว่าไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะแหวนจ้ะพี่รอดเก่าๆจะลงรักค่ะพี่นะคะ เป็นแหวนเชือกถักเก่านะคะ พี่นะคะ องค์นี้นะคะ500 บาทจ้ะนะคะ เป็นของเขาของเก็บสะสมนะคะ พี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยประคำจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พี่นะคะ ไม่ใช่ค่ะพี่หลวงปู่เอี่ยมจะขออภัยค่ะพี่ขานะคะ เป็นสร้อยประคำเม็ดเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ถามว่ายาวไหมยาวนะคะ พี่ถามว่ายาวไหมยาวนะคะ พี่ขาเส้นนี้นะคะ พี่รายการนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ค่อยมาจะเป็นเชือกเก่าๆจ้ะแล้วจะเป็นเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะ เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ขารายการนี้นะคะ 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทคุณลูกค้าจ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นลูกสะกดค่ะพี่เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์จ้ะ เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะคะ พี่อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ พี่รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะนะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อวงจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่ด้านหลังที่เป็นหลังยันนะคะ พี่นะคะ หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อวงจ้าอันนี้หนูไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรพระเป็นพระกุอะค่ะ พี่แต่หนูไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะ พี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบจับขอบอย่างนี้เลยค่ะ พี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ กะลาแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ยันนะคะ พี่อักขระนะคะ พี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ พี่พอดีหมองมาได้จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นกะลาแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยนะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระพิฆเนศค่ะพี่ขาเขาบอกว่าเป็นงาแกะนะคะ พี่แต่ส่วนตัวหนูเองลุงไม่เป็นจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะ นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เบี้ยแก้เชือกถักเก่าจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่700 บาทจ้ะนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่บุญหรือเปล่านะคะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้เชือกถักเก่านะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ตะกรุดเข่าค่ะพี่ตะกรุดเก่าๆมาเป็นคู่ค่ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เอาเชือกพันคู่อย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะ เป็นเชือกถักเก่านะคะพี่นะคะรายการนี้ค่ะพี่ขา700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะเป็นตะกรุด เชือกถักเก่าๆนะคะพี่700 บาทจ้ะ อันนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อกันจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดคู่เหมือนกันค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่จะปิดอันไหนก็ได้จ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อกันนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆค่ะพี่700 บาทจ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลค่ะพี่ขาด้านในจะเขียนว่าหลวงปู่ดูจ้ะพี่นะคะ ปู่ดูเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่นะคะ นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะ เนื่องจากพี่นะคะ ตรงกล่องนะคะพี่เขียนว่าเหรียญเศรษฐีนะคะพี่หลวงปู่ดูจ้ะพี่จ๋านะคะพรหมปัญโยนะคะพี่วัดสแกจ้ะ ตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาจ้ะพ.ศ. 2531จ้ะเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ
ตั้งมาไปยืน เอาลูกแก้ทำรถไปว่าสาเดียว ไปไปนอน
นะคะ
ลืมป้าตังเลยหัวรถ
เนี่ยค่ะ เป็นของหลวงปู่ดูนะคะพี่วัดสแกนะคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆนะคะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็น แม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่จ๋าพร้อมกล่องนะคะพี่จะเขียนว่าชุดพุทโธน้อยนะคะพี่พระเนื้อผงพุทธคุณนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ในกล่องจะมีอยู่3องค์นะคะพี่ค่ะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่หนูไม่สามารถดึงออกมาได้นะคะพี่เพราะว่า พระแน่นนะคะพี่ค่ะแล้วก็อีกอย่างกลัวจะชำรุดนะคะพี่หรือว่า เป็นรอยอะไรประมาณนี้จ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะพี่ถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะพี่จ๋าพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ0840659180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่ขาทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ3องค์ 1,000 บาทพี่คุ้มมากนะคะพี่ซื้อได้ซื้อเก็บไว้นะคะพี่ขานะคะเป็นสมบัติเอาไว้ให้ลูกหลานนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ 1,000 บาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระกิ่งค่ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งแต่ไม่ทราบว่ากิ่งอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่กิ่งนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ชินราชจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ค่ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นพักกิ่งเหมือนกันจ้ะพี่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นพระเหมามาได้นะคะ พี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันกับพี่ขาสวยไม่แพ้องค์ใดในคลิปเลยนะจ๊ะเนี่ยค่ะ ตามสภาพนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่าไม่ใช่ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ องค์นี้จ้ะพี่500 บาทจ้ะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อพ่อเงินจ้ะชินราชค่ะพี่ใบเสมาจ้ะพี่นะคะ ไม่ใช่พระมเหสวนจ้ะพี่ตามสภาพนะคะ พี่สึกมากค่ะพี่สึกมากพร้อมใช้งานเริ่มกรอบพลาสติกกรอบ600 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่ มเหสวนจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญพระครูเดิมจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆนะคะ พี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะเริ่มกรอบพลาสติกนะคะ พี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะ พี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้จะเป็นสมเด็จโตจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ จับขอบเก่าๆนะคะ พี่นะคะ สมเด็จโตนะคะ พี่500 บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะ พี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ พี่ขานะคะ ทุกบ้านนะคะ พี่ทุกบ้านจะมีค่าเดินทางนะคะ พี่หลังละ50 บาทนะคะ พี่นะคะ พ่อทวดจะพี่จ๋าฉลุนะคะ พี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาท บ้านไหนที่โอนนะคะ พี่ทางร้านจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ ส่วนบ้านไหนที่ว่าเก็บปลายทางทางร้านจะบวกค่าเดินทาง50 บาทจ้ะ เป็นเหรียญเนื้อไม่กระสิทธิ์จ้ะพี่ไม่ทราบที่จะมีรอยจานจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันจะเป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้จะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่วัดช้างให้จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นปู่ทิมจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะพี่เป็นห่วงเชื่อมจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า เหรียญพ่อพรหมจ้ะพี่เก่าๆสวยๆจ้ะ500 บาทจ้ะนะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ภาพไม่ชัดภาพเบลอยังไงพี่ add ไลน์นะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ค้าไปเร็วนะคะ ชื่อไลน์ของแม่ค้าชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะ พี่นะคะ รบกวนเจอแม่ค้าสวยๆแล้วนะคะ พี่รบกวนส่งสติกเกอร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะเนี่ยค่ะเหรียญพ่อพรหมจ้า เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้นะคะ พี่500 บาทจ้ะนะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบนะคะ พี่ขานะคะ เหมือนพนมมือจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันจ้ะเนี่ยค่ะ รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เนื้อว่านนะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะ ปูดูจ้ะพี่ปูดูจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะเหรียญปูดูจ้ะ ดาบเป็นเหรียญดาบอะไรนะดาบ พิชัยดาบหักจ้ะพี่นะคะ เป็นดาบพิชัยดาบหักนะคะ พี่รายการนี้นะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ ไม่รู้ที่จ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินจ้ะพี่จอบพ่อเงินนะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญจอบพ่อเงินจ้า ชินราชจ้ะพี่ชินราชค่ะพี่ขาไป500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ตามภาพค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะ พี่นะคะเป็นน่าจะเป็นเนื้อดินมังคะเนี่ยค่ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อแดงจ้า EP นี้มีแค่นี้นะคะ พี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ 0840659180 จ้ะฝากพี่ๆกด ติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ